สวัสดีนะจ้าเพื่อนๆจ๋ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กมื้อนี้ก็มีเมนูคือเก่าละจ้าเพื่อน ตำเส้นมาม่าเกาหลีใส่แมงกะพรุนนะจ้าทุกคนจ๋า ตอนนี้เรากำลังจะโขลกพริกเด้อเพื่อนเด้อ โขลกพริกแล้วก็ปรุงเครื่องเข้าไปเลยใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลลงไปนะจ้าเพื่อนๆจ๋า ตามด้วยมะเขือเทศด้วยค่ะเด้อ ตามด้วยมะเขือเทศเพื่อนจ๋า ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวแล้วเพื่อนนะ โอ้โห ส่งกลิ่นหอมเลยเพื่อนมะนาว มะนาวสวนนี้หอมหอมอ้าว โอ้โหโอ้โหทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาปรุงรสลงไปนะเพื่อนจ๋า ใส่ปลาร้านัวๆลงไปเพื่อน อู้ ส่งกลิ่นหอมเลยเพื่อน โอ้โหโอ้โหส่งกลิ่นหอมเลย จืดนิดนึง โอ้ รสชาติอร่อยมาก หั่นพริกหวานลงไปด้วยเพื่อน แมงกะพรุนที่เราต้มไว้แล้วเด้อนี่เด้อ ลงไปเลย อู้ครึ่งกิโลนะเพื่อน โอ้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  ใส่เส้นมาม่าของเราลงไปโอ้ลืมใส่แครอทเพื่อน ผสมแครอทลงไปเพื่อความสวยงามสีสันนะเพื่อนนะ นี่มาม่าที่เราต้มแล้วนะเพื่อนนะ ใส่ลงไปเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหล้นครกเลยเพื่อน ล้นครกเลย ทานกับหลานชายเหมือนเดิมสองคนเพื่อน กับน้องเฟรม ครกเล็กไปนิดหนึ่งเพื่อน โอ้โห ดูเพื่อน โอ้สีสันน่ารับประทานมากเลยเพื่อน มาม่าเกาหลีแมงกะพรุนเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดนี้เพื่อน แล้วเราเจอกันในคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋า น่าทานมากเลยเพื่อน มีเห็ดย่างด้วยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย